มีแค่กระดาษ เอ สี่ ก็ทำของแจกปัจฉิมน่ารักน่ารักแบบนี้ได้นะ ใครกำลังมองหาไอเดียทำของขวัญปัจฉิมแบบราคาไม่แพงแล้วก็น่ารักแบบเนี้ย เซฟคลิปนี้เก็บไว้ดูได้เลย วันนี้เราใช้กระดาษ เอ สี่ ที่เป็นแบบปริ้นเอกสารทั่วไปเลยนะ แต่ว่าตอนที่ปริ้นลายออกมาเนี่ยเราจะเลือกเป็นคุณภาพแบบ High นะ มันจะได้สีแบบชัดๆ หรือว่าถ้าใครมีกระดาษสีเนี่ยก็ใช้ได้เลย พอเสร็จแล้วเราก็กลับด้านแล้วเราก็พับครึ่งก่อนนะ พอเสร็จแล้วให้ใช้เทปกาวสองหน้าเนี่ยแปะไว้ตามรูปเลยนะแล้วเราก็ลอกกาวสองหน้าแล้วก็ประกบเข้าไปแบบนี้ อันแรกเนี่ยเราจะทำเป็นแบบมีขอบแบบด้านข้างเหมือนคล้ายๆถุงช้อปปิ้งอะค่ะ ก็ให้พับเข้ามาทั้งสองฝั่งเลย พอพับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะดันรอยพับเนี่ยให้มันไปอยู่ข้างในนะ พอพับเสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าใครอยากได้ถุงที่มันมีความกว้างมากกว่านี้ก็พับเข้าไปข้างในมากกว่านี้ก็ได้นะ เสร็จแล้วเราจะมาพับตรงก้นถุงนะคะ ก็พับขึ้นไปแบบนี้ ส่วนตรงเนี้ยเราก็ดันดันดันแล้วก็พับตามในรูปเลยนะ ค่อยๆพับไปนะคะ ถ้าถูกต้องเนี่ยมันก็จะออกมาเหมือนเป็นรูปหลังคาเลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะพับลงมานะคะ ให้มันเลยตรงกลางมานิดนึง แล้วเราก็จะแปะกาวสองหน้าไว้ตรงปลายนะ พอดึงเทปกาวออกเนี่ย แล้วเราก็พับตัวที่เหลือเนี่ยขึ้นไปให้มันติดกัน มันก็จะเป็นก้อนถุงแบบนี้เลย ตอนนี้เราก็จะได้ถุงแล้วนะ มาทำของข้างในกัน ของข้างในเราก็จะให้เป็นการ์ดอวยพร แล้วก็แถมจุ๊บปะจุ๊บไปอันนึงนะ ตรงนี้ก็ง่ายมาก แค่กรีดสองอัน แล้วก็เอาจุ๊บปะจุ๊บเนี่ยเสียบเข้าไป เสร็จแล้วเราก็วาดรูปตกแต่งได้ตามใจเลย พอเราใส่ของเสร็จแล้วเนี่ย เราก็พับพับปากถุงลงมานะ สักสองทบพอ แล้วเราอาจจะมีแท็กกระดาษอะไรสักอย่างที่ให้รู้ว่าอันเนี้ยให้ใครเนาะ เราก็เอามาค่อมตัวถุงอีกที แล้วก็ใส่คลิปหนีบกระดาษแบบนี้มันจะได้เปิดง่ายๆนะ หรือใครจะเอาเป็นดอกไม้แห้ง หรือว่าเป็นรูปถ่ายมาหนีบก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย มาดูแบบที่สองนะคะ อันนี้เราไม่ต้องพับด้านข้างนะ เราก็ข้ามขั้นตอนมาที่พับตรงก้นถุงได้เลย
นะ
อย่างอันเนี้ยเราอยากให้ก้นถุงมันแบบมีความหนาเยอะๆหน่อยเผื่อจะใส่ของชิ้นใหญ่อย่างเงี้ย แล้วก็พับขึ้นไปเยอะๆ แล้วก็ติดกาว แล้วก็เอามาประกบกันแบบนี้ก็จะได้ก้นถุงแบบนี้ น่ารักมาก ตัวนี้เราก็พับปากถุงมาเหมือนกันนะ แต่ตัวแท็กเนี้ยเราอยากให้มันเป็นฟีลแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็วัดขนาดตามวิดีโอได้เลย แล้วก็เอามาค่อม แล้วก็หนีบเหมือนเดิม เท่านี้เราก็ได้ถุงของแจกปัจฉิมน่ารักน่ารักแบบนี้แล้ว
และ
คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็เมนไว้ได้เลยนะคะ